ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่สองร้อยสาม เมื่อชิงอิงกลับมายังตำหนักเหอชิงของตัวเองหลังจากที่จัดการธุระเสร็จเรียบร้อยลั่วเชียนเชียนที่เพิ่งกลับมาจากพบลั่วหยุนก็เดินมาจากทางลับที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านชาวเมืองอยู่ทางฝั่งตะวันออกกับตำหนักเหอชิงและเข้ามาพบกับเขาที่ห้องลับ พอเห็นหญิงงามที่ตนยังไม่ได้มาไว้ในมือชิงอิงก็รีบยิ้มแย้มเอาใจสองวันมานี้ข้ายุ่งอยู่กับการดำเนินการตามแผนของฮูหยินตลอดจึงไม่มีเวลาได้สนทนากับฮูหยินเสียทีมีข่าวดีอยู่เรื่องหนึ่งที่ข้าจะเล่าให้ฮูหยินฟังเมื่อครู่ข้าเพิ่งจะลอบออกไปพบช้างอีกสายลับที่ข้าส่งเข้าไปอยู่ในข้างกายชิงหลีนางบอกว่าเมื่อกลับไปที่ตำหนัก จะพยายามกับเรื่องของชิงหลีให้มากขึ้นและกระตุ้นชิงหลีตัดสินใจเด็ดขาด ในเร็ววันลั่วเชียนเซียนถามอย่างใจลอยพระปิตุลาไม่ทรงเป็นกังวลว่าหากนางถูกเปิดโปงแท้จะโยนความผิดมาให้พระปิตุลาหรือผู้หญิงเริ่มเป็นห่วงข้าแล้วช่างน่ายินดีเสียจริงๆชิงอิงหัวเราะในคอแต่ผู้หญิงโปรดวางใจได้เลยข้าหาทางหนีทีไล่เอาไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อให้ช้างอีทำงานอย่างสบายใจนอกจากยากล่อมประสาทที่เพิ่งปรุงเข้ามาใหม่แล้วข้ายังมอบถุงช่วยชีวิตให้นางใบหนึ่งและสั่งให้นางพกติดตัวไว้ตลอดเวลา จะเปิดออกได้ก็เมื่อถึงคราวคับขันจวนตัวจริงๆเท่ากับว่าต่อไปฮูหยินจะเข้าใจเองว่าเป็นเช่นไรชิงอิงพอจะมีพรสวรรค์ในการควบคุมเบี้ยของตนอยู่บ้างลั่วเซียนเซียนเมื่อรบเร้าถามต่ออย่างรู้กาละเทศะถึงอย่างไร ผู้ชายคนนี้ก็พึงพอใจในตัวนางซ้ำอย่างละโมบในทรัพย์สมบัติตระกูลเชียวนจึงถือความอยากมีอยากได้บดบังสติจนหมดแล้ว ในเวลานี้มุ่งมั่นแต่จะฆ่าลูกชายของเย้าเย่เพียงอย่างเดียวพอคิดถึงสิ่งที่ลั่วนิ้งผู้เป็นพี่ชายบอกมาลั่วเชียนเชียนก็เอ่ยเตือน พระปิตุลาจะทรงป้องกันคนในราชวงศ์องค์เองหน่อยดีกว่าไหมไม่รู้เพราะเหตุใดใครต่อใครถึงได้ชอบพอเจ้าเด็กชั่วช้านั้นเหลือเกินมันเพิ่งมาถึงถงเจอได้ไม่กี่วันก็ได้ยินว่ากลายเป็นสหายสนิทกับหลานชายคนหนึ่งของพระปิตุลาไปเสียแล้วและมักจะไปมาหาสู่กันบ่อยๆในเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้หากมีผู้ใดยื่นมือเข้ามายุ่ง อาจจะทำให้แผนการของพวกเราล้มเหลวได้พระปิตุลาจะทรงเตรียมการป้องกันเรื่องนี้สักหน่อยหรือไม่เพคะ อ๋อที่ฮูหยินพูดถึงคงจะเป็นอูเชียนกระมังชิงอิงหัวเราะฮือก่อนจะทำหน้าเหยียดหยามอูเชียนเป็นแค่ราชนิกูลที่ไม่มีความสำคัญในราชวงศ์เท่านั้นตอนที่เสด็จพี่ยังทรงมีพระชนก็ทรงขวางหูขวางตามันมาตั้งนานแล้วจึงไม่ทรงเคยเลื่อนยศให้มันเสียทีคนผู้นี้มีนิสัยสันโดษเย่อหยิ่งจองหองใครต่อใครชังน้ำหน้านักมันไม่มีอำนาจไม่มีกำลังทหารไม่ใช่ภัยคุกคามที่น่ากลัวแต่อย่างใดติดอยู่ตรงที่ว่าช่วงนี้จวงฟู่พลอยถูกมันโน้มน้าวชักจูงจนสนิทสนมกับเจ้าเด็กนั้นไปด้วยจวงฟู่เป็นนายพลรักษาพระนคร กำลังทหารส่วนใหญ่ในธงเจออยู่ในมือเขาหากเขาออกโรงปกป้องเจ้าเด็กนั้นประกอบกับกำลังองครักษ์ของต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยและยอดฝีมือตระกูลชวนแล้วน่ากลัวว่าพวกเราคงจะทำอะไรเจ้าเด็กนั้นไม่ได้ทั้งสิ้น วิธีการพูดเนิบนาบไม่ร้อนรนบ่งบอกให้ลั่วเซียนเซียนรู้ว่าเจ้าตัวจะต้องเตรียมแผนการไว้แล้วจึงหัวเราะเบาๆเรื่องขี้ผงแค่นี้ย่อมไม่คณาพระหัตถ์พระปิตุลาอย่างแน่นอนชิงหญิงมองนางด้วยแววตากรุ้มกริ่มหูหยินชมกันเกินไปแล้วข้าไหนเลยจะกล้าประมาทตัวแปรสำคัญเช่นนี้ได้ทั้งด้านจวงฟู่นั้น ข้าได้ซื้อตัวลูกน้องสองสามคนที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจและตระเตรียมแผนการเอาไว้เล็กน้อยโดยปล่อยข่าวโคมลอยด้วยวิธีที่ไม่กระโตกกระตากเพื่อเปลี่ยนความคิดของเขาคนผู้นี้จงรักภักดีต่อรัฐถงอย่างยิ่งซ้ำยังมีจุดยืนอันแน่นอนก็เพียงเขาเกิดความระแวงสงสัยคิดว่าหมิงอ๋องแห่งเฉลยอาจเป็นภัยต่อรัฐถงจะต้องตื่นตัวและขีดเส้นเว้นช่องว่างกับตระกูลชวนอย่างไม่ต้องสงสัย คู่สนทนาถามด้วยความฉงนในเมื่อเป็นเช่นนี้เหตุใดพระปิตุลาจึงไม่วางแผนจัดการกับจวงฟู่ให้มากขึ้นอีกนิดโดยชักชวนให้เขาไขว้เขวคิดว่าเจ้าเด็กชั่วช้านั้นเป็นฆาตกรฆ่าทองแห่งถงเหมือนอย่างชิงหลีเชื่อเล่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจงฟู่จะได้ใช้กำลังทหารในมือสังหารเจ้าเด็กชั่วช้านั้นจนไม่เหลือศพทันทีและต้องทรงสิ้นเปลืองเวลาถึงเพียงนี้ด้วย ชิงอิงรีบแย้งทันควันจะนำชิงหลีมาเปรียบเทียบกับจวงฟู่ได้อย่างไรการจวงฟู่มีความสุขุมลุ่มลึกสังยังเป็นคนใจคอหนักแน่นหากจะทำให้เขาเกิดความสงสัยระแวงตระกูลชวนนั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่หากจะทำให้เขามั่นใจว่านายน้อยตระกูลชวนเป็นคนสังหารเสด็จพี่แล้วลงมือเล่นงานฝ่ายนั้นแล้วก็ก็จำเป็นต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนหากเราทำชนะและเกิดพลั้งเผลอแม้แต่นิดเดียวก็จะเผยพิรุธคราวนี้แล้วก็เขาจะต้องหันมาสงสัยพวกเราแทนมันอันตรายเกินไปนายพลรักษาพระนครกุมกำลังทหารจำนวนมากอยู่ในมือบทจะเอาจริงขึ้นมาก็ไม่เคยเห็นแก่ใครหน้าไหนทั้งนั้นและใหญ่พวกเราต้องหาเรื่องใส่ตัวด้วยแค่เขารักษาจุดยืนเป็นกลางไม่สอดมือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ดีพอแล้ว พระปิตุลาแห่งถงอธิบายแผนการของตนอย่างจริงใจแต่แท้จริงแล้วก็ดีดลูกคิดลางแก้วอยู่ในหัวองค์ชายใหญ่ชิงหลีเป็นศัตรูที่แก่งแย่งบัลลังก์ต้าอ๋องกับตนสมควรกำจัดให้พ้นทาง หลังจากที่เฟิ่งหมิงถูกฆ่าตายแล้วเขาก็จับชิงหลีมาเป็นแพะรับบาปและประหารชิงหลีเพื่อไถ่โทษให้แก่ตระกูลชวนกับหรงเถียนเรียกว่ายิงธนูนัดเดียวได้นกสองตัวคุ้มยิ่งกว่าคุ้มส่วนจางฟู่นายพลรักษาพระนครนั้นเป็นขุนนางผู้ซื่อสัตย์จงรักมีคุณงามความดีแก่บ้านเมืองต่อไปเมื่อตนเองขึ้นครองบัลลังก์แล้วก็จับได้เป็นผู้ช่วยคนสำคัญไหนเลยจะยอมกำจัดทิ้งไปให้เสียของเปล่าของเปล่าง่ายแบบนั้นง่ายๆแบบนั้น อีกประการหนึ่งหากปลุกระดมให้กองทัพถงใต้บังคับบัญชาของจงฟู่ฆ่าเฟิงหมิงการแก้แค้นส่วนตัวก็จะเปลี่ยนเป็นการแก้แค้นส่วนรวมส่วนจงกระหรงเถียนมิเหมาเอารัฐถงทั้งรัฐเป็นศัตรูคู่แค้นไปเลยหรือดีไม่ดีแม้แต่ตัวเขาเองก็จะพลอยติดร่างแหไปด้วยคราวนี้ละได้ไม่คุ้มเสียแน่รั่วเชียนเชียนเองก็ไม่ใช่คนโง่ย่อมพอจะคาดเดาได้ว่าชิงอิงคิดอะไรอยู่นางเค้นหัวเราะอยู่ในใจโดยไม่แสดงออกทางสีหน้าและเปลี่ยนหัวข้อสนทนาเสีย เมื่อครู่นี้หม่อมฉันเพิ่งไปพบลั่วหยุนมาแล้วเพราะอยากประเมินท่าทีว่าเขาจะเป็นไส้ศึกให้พวกเราได้หรือไม่ และเขาแสดงท่าทีเช่นไรกับผู้หญิงเล่าชิงอิงทำท่าสนอกสนใจเต็มที่ดวงตาคู่งามของรั่วเชียนเชียนสายแววเจ็บปวดและเด็ดเดี่ยวขณะเอ่ยน้ำเสียงเย็นอย่าเยียบเด็กคนนี้ทำหม่อมฉันผิดหวังยิ่งนักเขาถึงกับเห็นลูกชายนางปีศาจเพศยานั้นเป็นพี่ซ้ำยังอ้อนวอนหม่อมฉันว่าหากแผนการในครั้งนี้ไม่สำเร็จต่อไปจะได้คิดทำร้ายเจ้าเด็กนั้นอีกพระปิตุลาแห่งทงตกตะลึงไม่น้อยกับสิ่งที่ได้ฟังไม่ได้การล่ะหากคุณชายล่วงรู้แผนการของพวกเราแต่กลับเกิดความรู้สึกสงสารเห็นใจหมิงอ๋องขึ้นมาไม่แน่ว่าอาจจะจงใจเผยพิรุธจนพวกเราถูกเปิดโปงทั้งหมดก็เป็นได้ หม่อมฉันไหนเลยจะงงเง่าถึงขนาดเล่าแผนการทั้งหมดของพวกเราให้เขาฟังรั่วเฉียนเฉียนโตที่เขารู้ในเพลานี้มีแต่เรื่องของชิงหลีเท่านั้นหม่อมฉันไม่ได้ปรีปากแม้แต่คำเดียวว่าพระปิตุลาก็ทรงมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเด็กคนนี้ดูเป็นคนเย็นชาแต่แท้ที่จริงแล้วกลับใจอ่อนนัก เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้แล้วพวกเราจำต้องปรับแผนการด้วยหรือไม่ไม่จำเป็นตามตามแผนการเดิมนั่นแหละผู้สมรู้ร่วมคิดขมวดคิ้วผู้หญิงแน่ใจหรืออย่างน้อยคุณชายรั่วก็รู้เรื่องของชิงหลีแล้วหากรู้ดีว่าพวกเราจะลงมือในพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาของตาอ๋องลั่วเชียนเชียนคลี่ยิ้มหยิ่งทะนงพวกเขารู้ว่าพวกเราจะลงมือในเพลาใดแต่คิดว่าหม่อมฉันจะฆ่าเจ้าเด็กนั้นโดยอาศัยเขาวางยาพวกองครักษ์แม่คนชิงหลีลงมือได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ชิงอิงถามคุณชายลัวหยุดจะวางยาองครักษ์ตามที่หูยินสั่งจริงๆนะหรือถึงจะยอมวางยาจริงแต่เขาก็จะพยายามหาทางทำให้องครักษ์ชายเฉลยเอะใจสงสัยโดยให้หม่อมฉันล่วงรู้อย่างเจ้าคนที่มีนามรงหูอะไรนั่นเพื่อที่ว่าเจ้าเด็กชั่วจะได้ไม่ถูกคนชิงหลีเล่นงาน ฝ่ายตรงข้ามอุทานอย่างประหลาดใจในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วยายหูหยินถึงก็ยังมอบหมายให้เขาวางยาอีก ลั่วเซียนเซียนเหยียดยิ้มอย่างขมขื่น ตอนที่พวกนั้นยังล่องเรืออยู่บนแม่น้ำอามันและหม่อมฉันบัญชาการเครือข่ายข่าวสารของตระกูลชวนอยู่นั้น ได้เกิดเหตุผิดสังเกตขึ้นมาหลายครั้งหลายคราแผนการต่างๆที่หม่อมฉันวางไว้ จึงพลอยถูกกระทบไปหมดหม่อมฉันกังวลใจมาโดยตลอดว่าทั้งหมดอาจจะเป็นฝีมือของลั่วหยุน วันนี้ในที่สุดหม่อมฉันก็ได้พิสูจน์จนรู้ชัดเลยว่าเขาแอบสงสารลูกชายนางแพทยาอยู่ในใจ หากไม่ต้องการให้เขาทำลายแผนการขั้นสุดท้ายของพวกเราก็ต้องทำให้เขาคิดว่าตัวเองถูกดึงเข้ามาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด และรู้ว่าจะต้องทำลายแผนการอย่างไร ชิงอิงได้ฟังเช่นนั้นก็บรรลุแจ้ง ตอนนี้เขารับผิดชอบแผนการขั้นที่สำคัญที่สุดจึงนึกว่าถ้าหากตัวเองวางยาไม่สำเร็จเมื่อถึงเวลาลงมือจริง องครักษ์ของหมิงอ๋องก็จะสามารถรับมือกับคนของชิงหลีได้และก่อนจะถึงวันนั้น เขาจะเอาแต่อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรขัดขวางพวกเราอีกแผนการของฮูหยินช่างประเสริฐแท้ รั่วเชียนเชียนไม่ยินดียินร้ายไปกับคำชมของอีกฝ่ายมิหนำซ้ำยังดูอ้างว้างอย่างไรชอบกล นึกไม่ถึงว่ากระทั่งหยุนเอ๋อก็ยังไปยืนอยู่ข้างเดียวกับมันตอนนี้หม่อมฉันชักจะเริ่มเป็นกังวลขึ้นมาแล้วว่า หากฆ่าเจ้าเด็กนั้นสำเร็จหยุนเอ๋อก็จะรู้ว่าตัวเองถูกหลอกแล้วเขาจะให้อภัยแม่อย่างหม่อมฉันหรือไม่ไม่เพียงแต่จะให้อภัยยังจะซาบซึ้งใจเสียด้วยซ้ำพระปิตุลาแห่งถงปลอบประโลมอย่างจริงใจพ่อแม่ทุกคนยอมทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยความรักที่มีต่อลูกสักวันหนึ่งเขาจะต้องเข้าใจอย่างแน่นอนพ่อแม่ทุกคนรักลูกของตัวเองจริงๆนะหรือรั่วเชียนเจียนยิ้มถามอย่างเจ็บปวดแล้วอย่างส่วนจงจะเรียกว่าอะไรเล่าตั้งแต่ได้ยุนเออเกิดมาขนาดจะอุ้มลูกเขายังไม่ยอมอุ้มเลยโดยซ้ำชิงอิงไม่รู้จะแสดงความเห็นอย่างไรดีจึงได้กระแอมแก้ขวย ลั่วชินเชิญเองก็รู้ว่าเผลอปล่อยอารมณ์ไปชั่วขณะจึงรีบเรียกสติกลับคืนมาเป็นหญิงสาวผู้หลักแหลมเฉียบคมเหมือนเก่าและกล่าวเนิบเนิบว่า ยังมีอีกเรื่องที่หม่อมฉันอยากจะขอความช่วยเหลือจากพระปิตุลาฮูหยินเชิญว่ามาเถอะตอนที่จัดการกับเจ้าเด็กนั้นหม่อมฉันอยากให้พระปิตุลาแบ่งกำลังคนสักส่วนหนึ่งมาช่วยหม่อมฉันกับจับคนอีกผู้หนึ่งถ้าจะให้ดีที่สุดก็ควรจะทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุการฆ่าคนโดยการสร้างสถานการณ์ดูเหมือนจะอุบัติเหตุเป็นวิธีการที่นักฆ่าตระกูลชวนนิยมใช้เหตุใดฮูหยินถึงไม่ยอมใช้ผู้ชำนาญการที่มีอยู่แล้วหันมาขอให้ข้าจัดการให้แทนเล่าชิงอิงถามอย่างจะงงสงสัยหรือว่านอกจากหมิงอ๋องแล้วยังมีคนอื่นที่ฮูหยินอยากฆ่าแต่ให้สวนจงรู้ไม่ได้อีกเออคงไม่ใช่ฮูหยินเย้าเย่หรอกกระมัง คนพูดทำหน้าลำบากใจเล็กน้อยหากนางให้เขาฆ่าฮูหยินเหยาเย่จริงๆชวนจ้องมิตามมาคิดบัญชีกับเขาแย่หรืออีกประการหนึ่งผู้หญิงคนนั้นมีชื่อเสียงเลื่องลือทั่วใต้หล้าสร้างศัตรูเอาไว้มากมายแต่ยังเออละเฮ้ยลอยชายมาได้จนถึงทุกวันนี้ชี้ชัดแล้วแล้วว่าไม่ใช่คนที่รับมือได้โดยง่ายรั่วเชียนเชียนทำหน้าเหยียดยามหากแต่รีบกลบเกลื่อนอย่างรวดเร็วและปลอบประโลมฝ่ายตรงข้ามด้วยเสียงอ่อนโยน เซียนเซียนหรือจะกล้าพระปิตุลาเสี่ยงทำเรื่องอันตรายร้ายแรงฉะนั้นคนที่หม่อมฉันอยากฆ่าเป็นเพียงนางกำนัลเล็กๆนามว่าชิวเย่ที่คอยรับใช้ข้างกายเจ้าเด็กสารเลวเท่านั้นอีกอย่างหนึ่งหากคิดจะฆ่านางทำได้ง่ายได้นักเพราะระยะนี้นางมักจะออกไปเรียนย้อมผ้ากับที่ร้านฟูชีเหมินหลังจากยุนเอ๋อพานางไปส่งแล้วจะทิ้งองครักษ์ให้อยู่อารักขานางสองนายส่วนนายเองก็กลับไปอารักขาเจ้าเด็กนั่นสำหรับพระปิตุลาแล้วการจะจัดการชาวบ้านที่มีอาชีพย้อมผ้าแค่ไม่กี่คนกับองครักษ์กระจิบกระจอกแค่สองนายคงจะง่ายราวกับปอกกล้วยกระมัง เมื่อได้ยินดังนั้นชิงอิงค่อยกลับมามีสีหน้าเหมือนปกติก็แค่เป้าหมายแต่เพียงนางกำนัลธรรมดาไม่ใช่ผู้หญิงน่ากลัวอย่างฮูหยินยาวเย่ย่อมไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วหากได้ทำงานถวายชีวิตให้ฮูหยินก็ถือเป็นเกียรติของข้าแล้วชิงอิงคลี่ยิ้มเจ้าเล่ห์ร้านค้าที่อยู่ติดกับร้านฟูซีเหมือนเรือนไม้ทั้งแถบหากฮูหยินต้องการดูเหมือนอุบัติเหตุข้าก็จะสั่งลูกน้องให้จัดการไปสิ้นซากหลังจากได้ฆ่าคนแล้วจุดไฟวางเพลิงให้ทุกคนคิดว่าเหตุเกิดจากพระเพลิงพิโรธไม่ทราบว่านางกำนัลคนนั้นทำเรื่องเลวทรามต่ำช้าอันใดไว้ถึงได้สร้างความเจ็บแค้นฮูหยินจะถึงขนาดจะจัดนางชนิดให้เหลือศพยั่วยวนลูกชายคนเดียวของรั่วเชียนเชียนถือเป็นพฤติกรรมเลวทรามต่ำช้าหรือไม่แม้หยุนเอ๋อจะไม่ยอมรับเองกับปากแต่คนเป็นแม่ย่อมรู้ใจใจลูกมีหรือที่หม่อมฉันจะดูไม่ออกลู่เชียนเชียนสายหน้ายุนเอ๋อคนนี้ลำพังแค่สายเลือดสูงส่งที่เขาสืบทอดมาจากบิดาและฝีมือดาบอันยอดเยี่ยมของเขาอยากจะได้ผู้หญิงแบบไหนก็ต้องได้ทั้งนั้นแต่หน้าโมโหเสียเหลือเกิน ที่เขากลับไปต้องตาต้องใจนางกำนัลของเจ้าเด็กสารเลวนั่นหม่อมฉันจึงต้องชิงตัดไปแต่ต้นลมก่อนที่รักนี้จะสุกงอมด้วยการกำจัดนางทิ้งเสียหาไม่แล้วหากปล่อยต่อไปอย่างนี้ก็รังแต่จะสร้างความเจ็บปวดให้เท่านั้นไม่รู้คิดถึงชะตากรรมของตนเองหรืออย่างไรนางจึงได้พลูลมหายใจเหยียดยาวในท้ายประโยค ลั่วหยุนกับชิวเย่ขี่ม้าเคียงคู่กันไปตามถนนเมืองทงเจ๋อช้าๆยามนั้นเป็นช่วงที่คึกคักที่สุดในตอนบ่าย ผู้คนสัญจรไปมาบนถนนพรุง ผู้คนสัญจรไปมาบนถนนพลุกพล่านรวมทั้งคนหาบของเร่ขายไปตามถนน องครักษ์สองนายที่คอยอารักขาชิวเย่หน้าประตูร้านฝูซีเหมินขี่ม้าตามหลังสองหนุ่มสาวโดยทิ้งระยะห่างประมาณ สี่ถึงห้า ช่วงตัวอาชา หลังจากที่แยกกับบิดาก็ได้เวลาที่คนจะรับชิวเย่กลับเรือนรับรองพอดีลั่วหยุนจึงแวะมารับนางที่ร้านฝูซีเหมินเพื่อจะได้กลับตำหนักเหอชิ่งไปพร้อมกันความสนิทสนมระหว่างชิวเย่และหลงจูและหลงจูร้านฝูซีเหมินเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนางจึงออกมาจากที่นั่นใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสทุกครั้งในสุดวันนี้ข้าก็มีการได้เห็นหอยฝาม่วงเสียทีถ้าหากมาวางไว้ตรงหน้าเฉยๆข้าจะไม่รู้เลยจริงๆนะว่านี่คือวัสดุสำหรับย้อมผ้าสีม่วงจักรพรรดิเพราะฝาของมันเป็นสีขาวขุ่นดูแล้วไม่เห็นจะแตกต่างจากหอยทะเลชนิดอื่นๆแต่อย่างใดอาจารย์บอกว่า วัสดุที่ใช้ย้อมผ้าสีม่วงจากพัดนั้นมาจากการนำหอยฝาม่วงชนิดไปบดเป็นผงแล้วละลายกับน้ำจริงๆแต่ต้องนำไปตากแดดเอาไว้หลายๆวันมันถึงจะกลายเป็นสีม่วงนี่จะฟังข้าอยู่หรือเปล่านะ อยู่ๆชิวเย่ที่กำลังเล่าอย่างออกรสออกชาติก็ประท้วงขึ้นมาด้วยความไม่พอใจและมองค้อนลั่วหยุนที่เอาแต่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จาเสียทีหนึ่งลั่วหยุนกำลังใจลอยแต่ก็เหลือบตาขึ้นมามองนางข้าได้ยินเจ้าพูดว่าฝาของหอยฝาม่วงเป็นหอยเป็นเป็นสีขาวขุ่นชิวเย่มองฝ่ายตรงข้ามอย่างสงนสงสัยจำเรื่องอันใดอยู่ในใจหรือเปล่าลั่วหยวนสะดุ้งวาบในใจและแสร้งทำตัวเป็นปกติข้าจำเรื่องอันใดอยู่ในใจได้เล่าก็จริงสิถ้าหากจำเรื่องอันใดอยู่ในใจรับรองว่าไม่รอดพ้นสายตาคมกริบของข้าแน่ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมามองนางด้วยดวงตาสีดำสนิทเป็นประกายวาววาบชิวเต้ใจเต้นโครมครามแล้ว เสเบือนหน้าไปทางอื่นกระนั้นยังอดจังงึมงำถามไม่ได้เหตุใดจึงมองคนอื่นด้วยสายตาดุดันเช่นนั้นด้วยนะ คิดจะชักดาบมาขู่ข้าอีกหรืออย่างไรฮือจะบอกอะไรให้ข้าไม่กลัวเจ้าเลยแม้แต่น้อย พูดยังไม่ทันขาดคำฝ่ายตรงข้ามชักม้าเข้ามาใกล้จนเส้นขนของสองอาชาแทบจะสีกันนางอุทานด้วยความตกใจเจ้าคิดจะทำอะไรอีกราข้าให้ลั่วหยุนล้วงห่ออะไรบางอย่างออกมาจากอกเสระยัดลงไปในมือนุ่มเล็กโดยแรงจากนั้นกระตุงกระทุงสี่ข้างม้าเร่งความเร็วขี่นำไปข้างหน้าเหมือนประมาทเกินกว่าจะขี่เคียงข้างนางต่อซิวเย่เพ่งมองของในมือที่แทบผลไม้ต่างแห้งถูกบดสีเสียนิ่มจนแทบไม่ลงเหลือสภาพเดิมไม่รู้ว่าซื้อเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นางยกมุมปากอยากยิ้มและห่อผลไม้เก็บเอาไว้อย่างดีคล้ายกับเกรงว่าจะถูกใครเข้าพบเข้าก็ไม่ปานจากนั้นจึงขยับบังเหียนสั่งม้าให้วิ่งเร็วขึ้นเมื่อตามลัวยุนทันก็รอด้วยเสียงกังวานใสนี่เจ้ามีชั้นเชิงดาบเป็นเลิศหรือไม่เอาอย่างนี้แม่เล่าถ้าหากวันนี้ข้าไปถึงหน้าประตูใหญ่ก่อนจะต้องสอนดาบข้าเหมือนอย่างที่สอนท่านอ๋อง โดยไม่รอให้โต้ตอบจากอีกฝ่ายนางกระทุ้งส้นรองเท้าเข้ากับสีข้างมาทิ้งรั่วอยู่ในข้างหลังอย่างรวดเร็วองตาครมขีบเป็นประกายว่าเป็นความประใจแกมยินดีรีบบังคับไม้ควบตามไปบ้างต่อให้ต้องตายก็จะไม่ยอมคว้าชัยชนะการแข่งขันครั้งนี้อย่างแน่นอน ไม่นานนักชิวเย่ก็ควบม้ามาถึงหน้าประตูตำหนักเออจิงรัวเยือนจงใจรั้งท้ายนางตะบัดโตลงจากหลังม้าแล้วก็ยิ้มยิ้มย่องอย่างลำพองใจคิดมาถึงเลยว่าทักษะการขี่ม้าของเจ้าจะธรรมดาขนาดนี้ทั้งที่ออกจะใช้ดาบเก่งแท้ๆดูซิว่าต่อไปเจ้ายังจะกล้าวำ ทำวางวาง วางกลางอีกหรือไม่ ทำท่าวางกลางเหรอวางกลางอีกหรือไม่ลัวหยุนแซงขมวดคิ้วซองสอนดาบผู้หญิงป่าเถื่อนอย่างเจ้าคงยุ่งยากกว่าสอนนายน้อยไปสิบเท่าเลยกระมังชิวเย่ถึงตาขุนคิ้วใส่คำพูดแล้วเท้าเสียวด้วยท่าทางเหมือนจะเอาเรื่องจังหวะที่กำลังจะขยับปากปะทะคารมนั้นเสียงฝีเท้ามาห่อรัวเรียวก็พันดังขึ้นมาเสียก่อน ทั้งสองคนชะงักเท้าไปแล้ว หันไปมองทิศทางของผู้มาเยือนคนที่ขี่ม้าอยู่นำหน้าที่กลุ่มที่เข้ามาใกล้นั้นคือทูตพิเศษจือเยียนที่เพิ่งจะพบกันวันนี้ลั่วยุนหรือท่านอ๋องทรงอยู่ข้างในหรือไม่นายน้อยออกไปนอกเมืองเจ้ามาด้วยเรื่องอันใดจือเยียนตวัดตัวลงจากหลังม้าด้วยสีทางร้อนรนอย่างไม่อาจปกปิดข้ามีเรื่องสำคัญเร่งด่วนต้องทูลรายงานท่านอ๋องไม่ฉะนั้นทูลรายงานเต้าอ๋องแทนก็ได้ลั่วหยุนลดเสียงลงเมื่อพูดกับรงเมื่อพูดถึงหรงเทียนเต้าแห่งเฉยก็เสด็จออกไปกันนายน้อยด้วยตกลงเกิดเรื่องใดกันแน่ จือเหยียนเล่าเรื่ององค์หญิงช้างหลิวกับต้นบนหลันให้ทั้งสองฟังชิวเย่ยืนอยู่ข้างๆทำตาโตพร้อมสูดหายใจเฮือกสวรรค์มีคนที่สามารถตบตาพวกเราทั้งหมดด้วยหรือนี่ตู้เฟิงผู้นั้นเป็นตัวปลอมใช่หรือไม่ลั่วหยุนบอกเสียงกรึ้มโดยที่ไม่มีสีหน้าแตกตื่นเอาภาพเหมือนของตู้เฟิงมาให้ข้าดูสิใครอีกคนที่ยืนข้างการส่งภาพเหมือนให้ลั่วหยุนยื่นมือออกไปรับพร้อมไล่สายตาขึ้นมองคนผู้นั้นก่อนทำหน้าประหลาดใจเหตุใดพระพักตร์องค์ชายเฮอตีถึงได้เป็นเช่นนั้นเล่าเปลือกตาเฮอตีเขียวช้ำและบวมเป่งเป็นลูกมะนาว แค่เห็นก็รู้ว่าต้องถูกใครประเคนหมัดใส่ ไม่ได้ยินคำถามขององค์รักตระกูลชนองค์ชายแห่งตันลิงก็ส่งสายตาดุดันไปทางจือเหยียนบัญชีนี้ต้องได้รับการชดใช้เป็นร้อยเท่าแน่ไม่สิต้องใช้ร่างกายชดใช้เป็นร้อยเท่าต่างหากในเช่นนี้คนที่เคยต่อยเขายังไม่มีหน้าไหนไปคุกเข่าอ้อนวอนร้องไห้คร่ำครวญขอความเมตตาให้เขาอภัยให้เลยสักคนโชคดีที่ลั่วหยวนไม่ใช่พวกสอดรู้สอดเห็นก็ทำออกไปเพียงเท่านั้นก่อนหันมาสนใจภาพเหมือนเจ้าตัวครีมวนภาพออกตัวเล็กกล่าวอย่างมั่นใจทันทีไม่ใช่คนคนเดียวกันจริงๆด้วยตู้เฟิงที่พวกเราได้พบเป็นตัวปลอมเขาม้วนภาพดังแล้วส่งคืนเฮิร์ตดีเรื่องนี้จากช้าไม่ได้ข้าจะไปหาน้อยๆกับพวกเจ้าเดี๋ยวนี้ จือเหยียนยินดีนะเจ้ารู้หรือว่าท่านอ๋องเสด็จออกนอกเมืองไปที่ใดพวกนายน้อยออกไปเยี่ยมหัวยินเย้าเยี่ยมแม่ข้าจะไม่รู้จักเส้นทางแต่นายน้อยมีองครักษ์ตระกูลชวนตามไปอารักขาข้าใช้วิธีของตระกูลชวนติดต่อกับพวกเขาเรื่องนี้สำคัญเร่งด่วนทุกคนจึงรีบขึ้นมาทันทีรั่วหยุนห้ามจือเย่เอาไว้เจ้าไปด้วยก็เปล่าประโยชน์ข้าว่ารีบกลับเข้าไปตำหนักแล้วเตือนพวกชิวหลันจะดีกว่าตอนแรกจือเย่ทำท่าจะเถียงแต่สุดท้ายก็ต้องกลับเข้าไปในตำหนักตามที่เขาบอกแต่โดยดี จบตอนนะครับขอบคุณครับ